หนูก็มีนะเป็นเพื่อนกันคือตอนนี้เป็นเพื่อนกันแล้วก็ปกติเวลาที่หนูไปเที่ยวหรือว่าอะไรที่แบบเป็นส่วนตัวไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ยหนูจะลงในโค้ดเฟนเป็นหลักแต่ว่าหนูอ่ะกดแบบมือลั่นไปกดลงในนั้นแล้วหนูก็เลยรีบลบคือเวลาหนูไปถ้าทุกคนเห็นเวลาหนูไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ยหนูจะไม่ค่อยลงสตอรี่เพราะหนูจะไปอยู่ในโค้ดเฟนหมดซึ่งอันเนี้ยหนูก็แบบอไปเจอเจอมาแล้วก็ จะกดลงโคอสเฟนนนั่นแหละแต่ว่านิว้วมือลั่นค่ะแต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรกันค่ะเป็นเพื่อนกันหลายคนก็มองว่าพนอ้มแบบแนชชีเกินไปหรือเปล่า <ừ> ดูสนิทสนมกันก็ก็ดูก็สนิทนะคะก็สนิทในระดับหนึ่งแต่ก็คือเป็นเพื่อนกันค่ะตกใจไหมคะตอนที่เขาเกิดขึ้นตกใจมาก,กคือ ก็จริงๆรู้จักกันหลายปีหลายปีแล้วค่ะหลายปีมากใช่นมอยังไงบ้างกับเรื่องที่แบบว่าเราได้มีการโพลงสตอรี่ไปแล้วมันจังหวะประจวบเหมกับแบบว่ามีการแถลงข่าวอะไรอย่างนี้พอดีเหมือนเขามองว่ามันเราต้องการสร้างกระแสให้มันเป็นประเด็นที่มันเปล่าไม่ใช่หนูคือเหนูไม่ทําอย่างนั้นแน่นอนเพราะว่าหนูรู้เลยว่าการที่หนูมันมีรูปอะไรแบบนี้ออกมามันสร้างผลกระทบให้หลายฝ่าย ใช่คือถ้าคนรู้จักหนูจะรู้ว่าหนูไม่หนูเป็นคนที่ไม่เคยมีพฤติกรรมทําอะไรแบบนี้เพื่อสร้างกระแสอยู่แล้วค่ะอืมีนาได้อ่านคอมเมนบ้างไหมเพราะว่าคอมเมนต์ค่ข้างอะคเห็นบ้างแต่ว่าไม่ได้เข้าไปนั่งอ่านจนหมดนะคะอืมา คือเคยเป็นแฟนกันค่ะแต่เลิกกันไปนานแล้วใช่แต่ตอนนี้คือเป็นเพื่อนกันเลยเป็นเพื่อนไม่มีอะไรเลยค่ะแล้วก็เจอกันได้อะไรได้ปกติอืมซึ่งเราก็เคยได้มีการพูดในรายการมาแล้วเลยก็คือเป็นอยู่ว่าเป็นทางนั้นก็คือเป็นการเลิกกันจริงๆ,ๆแล้วใช่ใช่ค่ะอาจจะมีการใช้ชีวิตก็จะอึดอดขึ้นบ้ากไหมหมือว่า,า,า,าทำอะไรเพราะติดจับจ้องตลอดเวลามีการไปคุยโซเชียลอะไรอย่างเงถามว่าอึดอัดไหมหอ๋อคืออาจจะต้องระวังตัวมากขึ้นเพราะว่าอย่างเช่น อย่างเช่นเรื่องรูปเมื่อวานอะไรเงี้ยหนูว่าก็ต้องขอโทษคนที่โดนผลกระทบทางอีกฝั่งหนึ่งด้วยขอโทษทุกๆกฝ่ายเลยที่ต้องเกิดผลกระทบในครั้งนี้เพราะว่าต่อให้มันจะไม่มีอะไรอะ่ะแต่พอมันมันตอนนี้มันก็เกิดผลกระทบแล้วหนูก็ต้องขอโทษจริงๆค่ะแล้วก็หลังจากเกิดเรื่องนี้ก็ท,ทางด้ไหมก็ก็มีบ้างค่ะก็คือนิดหน่อยส่งให้ดูอะไรนะครับ หมายถึงว่า,าบอว่ามันม,มันมีขออกมาแล้วอ,อ๋อคุยกแบบ็คุยก็คุยตามปกติเลยค่ะก็ะส่งดูว่าแบบเอามันมีอย่างนี้เกิดขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยเขาเพิ่งบอกว่าไม่เป็นไรอะไรเนงะี้ยหนูก็ขอโทษด้วยเพราะว่าคือเขาก็รู้แหละว่ามันมือลั่นจริงเพราะหนูปกติหนูไม่ใช่คนคือคนจะรู้ว่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้หลุดออกมาถึงคือต่อ้เป็นเพื่อนผู้ชายอะไรเนงะี้ยหนูก็หนูรู้ว่าถ้าหนูลงไปมันทุกคนก็แบบเอ้ยขนาดหนูถ่ายรูปกับ เท่ที่3อ่ะาเขายังคิดว่าเป็นแฟนหนูเลยอ่ะอืมปกติเราลงผู้แบบบ่อยไหมในโค้ดแฟนเลยบ่อยไหมก็มีบ้างเรื่อยๆค่ะอืมบางทีแบบเวลาแบบออกไปแฮงเอาท์กับเพื่อนไปอะไรเงี like ้ยหนูก็จะลงในโค้ดแฟนแต่บา,ากว่านะคือลั่นเลยลั่นเลย <c oughs> คือถ้าในดิเรกหนูอะไม่มี มแต่ถ้าในคอมเมนต์อาจจะมีบ้างเท่าที่คนส่งให้ดูอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรที่มันมีกระแตเลี้ยงใหญ่เพราะว่าด้อมมีแต่แตกแล้วฉลาดแล้วไม่แตกนะเขาเหนียวแน่นมากค่ะยัยงไงทุกวันนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวหนูไปเจอผู้ชายที่ไหนแล้วตื่นมาเจออุ้มก่อนนอนเจออุ้ม <laughs> เจอแบบว่าไม่ได้ไปไหนและกินข้าวก็กินนอนตื่นมาอาบน้ําเห็นแล้วไม่ได้ทําอะไรกระทางแฟนคลับเราว่าไงบ้างคะหลังจากที่มีอะไร คือหนูต้องบอกว่าแฟนคลับหนูเขาน่ารักมากทุกเรื่องเลยนะไม่ใช่แค่เรื่องนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอนะ่ะเขาจะเขาเขาเขาไม่ตัดสินเราอะ่ะอืมแล้วเขาก็รู้ว่าถึงแม้มันจะมีอะไรหรือไม่มีอะไรแต่เขาไม่เคยตั้งคําถามกับหนูเลยอืมป,ปา้าป,ปาก็บอกว่าป้าป้าก็โทรถามถามปกติค่ะบอกเออก็ตอไปไม่มีอะไรก็ต่อไปอืมนี่นาขอย้อนถาม ก่อนหน้านี้ตอนตั้งแต่ตอนแรกที่เราเริ่มเปิดตัวเนาะที่ว่าอ่ามีทางที่เพช่จ้าเนาะที่มาส่งเราแล้วเราก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ไปว่าพี่เพช่จ้าก็บอกกับเราว่าถ้าเกิดไม่ได้มงไม่ต้องกราบแล้วแหละจากที่เราได้มงเนี่ยเราได้มีการแบบเออพี่เขาได้มานี่ซงความดีหรืออะไรเงบ้ยมั้ยเอ่ยม่มีไหมเหรอไม่คือตั้งแต่หนูมงหนูไม่ได้คุยกับเขาเลยคือไม่ได้คุยตั้งแต่อยู่ในกองคือหนูไม่คุยกับใครเลยพี่เอาคิดดูอยู่ในกองมันแบบมันไม่มีว่างคุยกับใครหรอกมันเหนื่อยมันแบบมีทุกอย่างให้ทําทุกวินาทีีีีตออออออนนยยู่่่่ใกกงงขพพรรระะะเเจ้า็ไไไไมมมมล อืมแล้วตอนนั้นเรามีฟจิตใจยังไงบ้างเพราะว่ามันเหมือนอก่อนหน้านี้นก็คือหลังจากที่เรามีประเด็นออกไปเนาะแล้วก็ได้มีข่าวไปสัมภาษณ์ทางนิตยสารแล้วทางนิตยสารก็บอกว่าก็เหมือนที่พี่เจ้าบอกมาว่าเราคุยกับทมินายอยู่อย่างเงี้ยน่าตอนนั้นเราเป็นยังไงบ้างคือเอาจริงๆอ่ะหนูไม่เห็นข่าวอันนี้ด้วยแต่ว่ามีคนมาบอกอย่างเหมือนที่มาสัมภาษณ์เนี้ยแหละก็บอกหนูหนูก็แบบคือไม่รู้จะพูดยังไงแต่เชื่อได้เลยว่าหนูไม่โกหกอ่ะอือ ก็จะเป็นพี่น้องกันใช่เป็นพี่ที่สนิทเลยค่ะพี่เพชรจ้ารู้จักตั้งแต่หนูใส่กระโปรงนักเรียนเลยแต่เหอนยูเทียก็เป็นไ้แต่เหมือนพี่เพชรจปคนไปก่อนเองว่ากำลังปีกับเราหนูก็ไม่มันก็สรุปไม่ได้ว่าใครเป็นสรุปมาจากใครอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่อยากแบบแค่อ่านแล้วก็แบบอ๋อมันคืออย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่่่่เขาามีีีทจะริใไม่มีค่ะไม่มีเลยใช่ใช่อืมแล้วตั้งแต่เรามุงลงแบบพี่เพชรจ้าได้ทักมาแบบแสดงความดีดีเลย คือทักหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าทักหนูคงไม่เห็นเพราะหนูยังไม่ได้คุยกับเขาเลยอะค่ะอืมคือโอกาสเข้าไปเข้าไปเคลียร์ก็ถูกค่ะกับพี่แพทเจ้าเหรอคะไม่ค่ะหนูว่ามันหนูไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่เขาแล้วหนูว่าเราไม่ได้แบบว่าติดใจอะไรกันอืมมันเป็นเรื่องแบบคือเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีอะไรใช่ค่ะหลัจากเป็นงานที่มีชื่อเสียงต่อไปนี้สิ่งที่เราจะโฟก,กัส งานและเงินเท่านั้นที่ทำให้เราตื่นเงินเท่านั้นที่หนัก everything ตอนนี้ขอหาหาตังคทำงานนะคะอยู่กับบอสก่อนแบบเอาเป็นเอาตายเลยต้องระมวังขึ้นคืนมากค่ะเพราะว่าจริงๆแล้ว่หนูเป็นคนที่แบบถ้าเกิดหนูทําอะไรแล้ว ผมันอยู่ที่หนูคนเดียวอ่ะหรือคนมาด่าหนูคนเดียวหนูจะไม่ค่อยซีเรียสเลยแต่ถ้าหนูทําให้คนอื่นเดือ,อดร้อนไปด้วยอันนี้หนูจะค่อนข้างแบบซีเรียสมากอืมและครั้งนี้มันก็เป็นอย่างนั้นด้วยแบบนี้เรื่องความรักนี่พักยาวเลยค่ะหนูเอักยาวไหม,ไมอ๋อมันก็มันก็คงทํางานก่อนอ่ะพี่มันถ้ามันมีเข้ามาก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องแตู่ถ้าทางไม่มีวิแวว <c oughs> ใชป่ป้าปามีแต่พ่พอยแตป้าไม่พูดนะ ก็ยังไม่เคยพูดนะหรือจะพูดหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้ามีเข้ามานี่จะคดกองยังไงคะมินาโอ้โหเรามีมาตรฐานสูงมากด้วยตัวของเราเองอยู่แล้วมาตรฐานอะไรบ้างคะก็ต้องนีใส่ดีเออมันก็ควรจะมีดูแลตัวเองได้บ้างเออแบบว่าดูแลตัวเองได้อย่างดีแล้วแล้วค่อยมาคบกับเราอะไรอย่างนี้ได้แต่คือ หนูไม่ได้ริสไว้เป็นข้อข้อไนั้นเหมือนหนูไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้ว่าแบบจะต้องวางอะไรไว้ตอนนี้ขอแบบตั้งใจทํางานอืสมมติถ้ามันมีเข้ามาจริงในเรื่องของคู่ติดเนี่ยเรามีความกังวลคะเพราะว่าแฟนคลับก็คือยังยังมีความติดเราอยู่ถ้ามีนคนเข้ามาเนี่ยนนนหนูว่าหนูคงยังไม่ว่างไปเจอใครนะพี่จริงในเร็วๆเนี้ยพี่แนนอนอยู่โรงแรมเนี่ยไ้กลับมานอนตื่นมาทํางานอีกมันคง หนูคงไม่ได้ไปเจอใครที่ไหนอ่ะพี่คะมีคอมเมนต์นึงบอกว่าอบว่าเป็นเพื่อนแต่ถ้าหลังจะมีจะเจอคุดกะต้องรอแปละแทรกได้คะเรคุกันขุดอะไรอะ่ะขุดอะไรแล้วก็ก็เป็นเพื่อนกันก็เจอกันได้คุยกันได้เหมือนที่หนูเพิ่งเจอเขามาอะไรอย่างนี้ค่ะอือขอบคุณนะคะ่อกอขอบคุณนะคะ อาไม่ไม่ไม่หนูไม่ได้หนูไม่ได้ก่อนนะพี่